อยู่บ้านก็ทำบุญได้ด้วย 5 วิธีนี้ค่ะ 1. ทำบุญกับพระที่บ้าน เป็นการสร้างสัมพันธ์อันดี สร้างความสุขให้แก่คุณพ่อคุณแม่ หรือคนที่เลี้ยงดูอุ้มชูเรามา ถือเป็นการทำบุญอย่างแรกที่ทำได้ไม่ยากค่ะ นอกจากจะเป็นการกตัญญูต่อผู้อุปการะแล้ว ยังช่วยให้เรารู้สึกอิ่มเอมและมีความสุขไปด้วยค่ะ 2. คิดดีทำดีอยู่เสมอ การคิดดีทำดี นอกจากจะช่วยทำให้เรารู้จักปล่อยวาง และมีแต่พลังบวกแล้ว ยังส่งผลถึงคนรอบข้าง ช่วยให้พวกเขารู้สึกสบายใจเมื่อได้อยู่ใกล้กับเรา 3. การให้อภัยผู้อื่น การให้อภัยนับว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ หากเราสามารถปล่อยวางจากความเคียดแค้น โกรธเคืองต่างๆ ได้ จะช่วยให้จิตใจสงบ และรู้สึกไม่เป็นทุกข์ นับเป็นการทำบุญที่ได้ให้ทั้งกับผู้รับและกับตัวเองนะคะ 4. การทำบุญด้วยการบริจาคออนไลน์ โดยเราสามารถทำบุญได้ตามกำลังทรัพย์ของตนแก่ผู้ยากไร้ ผู้ประสบภัย สัตว์เร่ร่อน หรือว่าแม้กระทั่งเด็กกำพร้า และมูลนิธิต่างๆ นอกจากจะได้บุญและได้ช่วยเหลือผู้อื่นแล้ว เรายังได้รับทั้งความสุขและความสบายใจกลับมา แม้เป็นเงินเพียงเล็กน้อย แต่การช่วยอาจจะต่อชีวิตหรือเปลี่ยนอนาคตคนคนหนึ่งได้เลยนะคะ 5. การทำบุญด้วยการซื้อสังฆทานออนไลน์ก็ได้เช่นกันนะคะ กับสังฆทานทองสุขชุดอานิสงส์บุญ สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ช่องทาง LINE MyShop Shopee TikTok LAZADA อยู่บ้านก็สามารถทำบุญได้ค่ะ